สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ก่อนหน้านี้นะคะ Magrood เคยทำไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องจะเลือกงานไหนดีระหว่างงานที่รักกับงานที่มีรายได้ มั่นคงสม่ำเสมอนะคะ ลักษณะนั้นจำไม่ได้ ความจำไม่ดีนะคะ แต่ว่าพอทำไลฟ์นั้นก็มีคำถามมานะคะว่าจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองชอบงานไหนนะคะ แล้ววันนี้ Magrood มีโอกาสก็เลยจะมาแบ่งปันประสบการณ์ เพราะว่าวันนี้ขณะที่นั่งทำงานเนี่ยนะคะ Magrood มีงานหลายอย่างมากเนาะ Magrood ทำงานเป็นล่ามนะคะ เป็นล่ามพูดเรื่องงานล่าม เคยมีคนถามมานะคะว่าทำไม Magrood บอกว่าตัวเองเป็นล่ามที่มีใบประกาศคนเดียว อย่างนี้ก็เป็นการโกหกสินะคะจะอธิบายขยายความเรื่องงานล่ามให้ฟังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะล่ามมี หลายระดับนะคะ เดี๋ยว Magrood อาจจะแชร์ ตืดๆแชร์แบบนี้แล้วกัน แชร์แบบนี้เห็นเนาะเห็น โอเค เห็นแบบนี้นะคะ ล่ามเนี่ยนะคะ ล่ามเอาพูดเรื่องงานล่ามก่อน tolk tolk นะคะ มองไม่เห็นมันตัวเล็กเกินไป เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาแบบนี้แล้วกัน เอาเป็น Magrood ตัวเล็กแล้วหน้าจอใหญ่แล้วกันนะคะ tolk มองเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวขยายนะคะลองออกเสียงตาม เวลาฟังแล้วเอาให้คุ้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปฟรีหรือว่าคลิปในห้องเรียน เอาให้คุ้ม ตาดู หูฟัง สมองคิด จิตแจ่มใส ไม่เข้าใจให้ถามนะคะ นี่เป็นสูตรการเรียนนะคะ tolk tolk นะคะ แปลว่าล่ามอาชีพนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีระดับตั้งแต่ เอาสูงที่สุด สูงที่สุดนะคะ ก็จะมี Auktoriserad rättstolk หรืออันนี้เขาสูงเท่าเทียมกันนะคะ Auktoriserad rättstolk ก็คือล่าม ไม่ใช่ล่าม ล่ามทางกฎหมายที่ได้รับอนุญาต จริงๆคำว่า auktoriserad ถ้าจะใช้จริงๆมันคือได้รับอนุญาตนะคะ แต่ Magrood ไม่ค่อยใช้คำนี้ ไม่ค่อยอยากจะใช้ เพราะมันมีความรู้สึกเหมือนว่าเพื่อนชาวล่ามคนอื่นๆเขาไม่ได้รับอนุญาต Magrood ก็เลยพูดง่ายๆว่าล่ามมีใบประกาศนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปจะใช้คำให้มันถูกต้องแล้วนะคะ เพราะบางทีเราไปคิดมากเกินไปว่าเอ้ยเราไม่อยากยกตนข่มท่าน เราไม่อยากจะพูดว่าคนอื่นเขาไม่มีใบ อนุญาตนะคะ โอเคนะ auktoriserad rättstolk อีกอันนึงคือ auktoriserad sjukvårdstolk นะคะ เขาจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ คำศัพท์ทางการแพทย์นะคะ อันนี้ในภาษาไทยไม่มีนะคะ ไม่มี โอเคนะ ไม่มี ของคนไทยมีเพียงแค่ auktoriserad tolk auktoriserad tolk นะคะ ซึ่งมี Magrood อยู่คนเดียวนะคะ ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่คนเดียวนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเก่งกว่าเพื่อนนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยนะคะ มีเพื่อนที่เก่งกว่า Magrood หรือเก่งพอๆกับ Magrood เก่งกว่าก็มีนะคะ เพราะว่าล่ามเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า en bra tolk är en process inte en produkt เพื่อนล่ามเขียนไว้น่ารักมากค่ะ เขาบอกว่า en bra tolk är en Process, inte en produkt ใครแปลได้คะ ลองแปลมาดูนะคะ เขาบอกว่าล่ามที่ดีเนี่ยมันเป็นกระบวนการนะ มันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป หมายความว่าการที่จะเป็นล่ามที่ดีเนี่ย เราจะต้องแปลอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็พัฒนาความรู้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นล่าม แล้วเนี่ยนะคะ ไม่หาความรู้เพิ่มเติม มันไม่ใช่นะคะ โอเค จบแล้วนะเรื่องล่ามนะคะ Magrood เป็น auktoriserad tolk ล่ามที่ได้รับอนุญาต auktoriserad tolk นะคะ โอเค แต่ช่วงหลังๆเนี่ย Magrood ทำงานสอนหนังสือมากกว่าทำงานล่าม นะคะ เสร็จแล้ว งานที่ Magrood ทำอีกนะคะ นอกจากล่ามแล้วก็ยังเป็น ครูพี่เลี้ยงนะคะ เป็นครูพี่เลี้ยงให้กับว่าที่ล่ามไทยนะคะ เป็น språkhandledare språk แปลว่าภาษา นะ språk แปลว่า språk ภาษา handledare แปลว่าผู้ชี้แนะแนวทาง ผู้แนะแนวแนวทางทางด้านภาษาให้กับว่าที่ล่ามไทยในสวีเดนนะคะ อยากจะผลิตล่ามที่มีคุณภาพออกมานะคะ แล้วนอกจากนี้แล้ว Magrood ก็เขียนหนังสือนะคะ แล้วก็สอนออนไลน์ เนาะ แล้วงานทั้งหมดนี้ Magrood ชอบงานไหนที่สุดคะ ใครทราบบ้าง ลองเขียนมาค่ะว่างานที่ทำทั้งหมดนี้เนี่ย Magrood ชอบงานไหนที่สุด ดูซิว่า รู้จักเราจริงหรือเปล่า บางคนติดตามกันมาหลายปี มาดูซิว่ารู้จักกันจริงๆหรือเปล่านะคะ ลองทายดูค่ะ เมื่อ ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่เมื่อ วันนี้เนี่ยนะคะ Magrood ได้คำตอบ วันนี้มันมีงานที่ต้องทำหลายอย่างนะคะ Magrood มีงานต้องทำหลายอย่าง ต้องดูแลบัญชีของบริษัทด้วย ต้องทำการบ้านด้วย ต้องทำแบบหลายอย่างมาก หลายอย่างมาก โอ้ย แฟนพันธุ์แท้ ขออนุญาตเอ่ยชื่อ อุ้ย แฟนพันธุ์แท้ มากันเยอะเลย รู้ได้อย่างไรคะ <laughs> คนที่ตอบมาคุณสุทธิสารตอบถูก คุณปวีณาตอบถูก คุณกิ๊กอัชราตอบถูกค่ะ นะคะ รู้ตัวจริงๆเลยเนี่ยคือวันนี้เลยค่ะ วันนี้คือแบบมีความรู้สึกว่าสอนไม่อยากหยุดค่ะ อยากจะสอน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 แล้วสอนอีก ถูกต้องค่ะ ก็เลยเข้าใจเลยว่า อ๋อ เลยเข้าใจเลยว่า งานที่ตัวเองรักมากที่สุด รักมากที่สุดคืองานสอนหนังสือค่ะ งานสอนหนังสือนะคะ งานล่ามก็ชอบนะคะ งานล่ามก็ชอบ นะคะ แต่ว่าถ้าถามใจว่ารักงานไหนมากที่สุดคืองานสอนหนังสือ เพิ่งแบบว่าเข้าถึงแก่นแท้ของหัวใจตัวเองวันนี้แหละนะคะ ตอนที่แบบสอนสอนแล้วไม่อยากหยุดค่ะ ไม่อยากหยุดอยากจะสอนต่อเรื่อยๆจนแบบเกรงใจนักเรียนนะคะ เพราะว่านักเรียนเริ่มเรียนไม่ทันแล้วนะคะ ครู hyper เกิน โอเคนะ งานแล้ววันนี้ Magrood ก็ได้คุยกับเพื่อนเพื่อนชาวสวีเดนนะคะเป็นคนที่เก่งมากเป็นนักแปลแล้วก็กำลังแปลพจนานุกรมนะคะแล้วเขาเคยทำพจนานุกรมมาก เคยทำพจนานุกรมด้วยซึ่ง Magrood จะทึ่งมากคนที่สามารถทำพจนานุกรมได้นี่คือ สุดยอดมนุษย์แล้วค่ะสุดยอดมนุษย์แล้ว Magrood ก็มานั่งคิดโอ้โห เขาสุดยอดมากๆเลยนะคือเขาจะต้องรักงานที่เขาทำนะเขาถึงจะทำได้ นะคะ การที่ถ้า Magrood จะมานั่งทำพจนานุกรมคือ ยอมรับว่าไม่สามารถนะคะเพราะว่า Magrood ต้องการ ปฏิกิริยาตอบโต้ทันทีต้องการเห็นผลทันทีด้วยเหตุนี้ Magrood ก็เลย คิดว่าตัวเองเป็นเด็กพิเศษนะคะทำอะไรแล้วอยากเห็นผลทันทีเวลาสอนหนังสือเนี่ยมันเห็นผลทันทีมันเห็นสีหน้าของนักเรียนมันเห็นความก้าวหน้าของนักเรียนมันยิ่งสอนออนไลน์ยิ่งสนุกนะคะเมื่อก่อนสอนตัวต่อตัวเราก็ไม่ค่อยได้เห็นผลทันทีเพราะว่า บางทีเขาไม่ได้ขยันทำการบ้านนะคะโอเค ก็เลยแบบเข้าใจลึกซึ้งเลยว่าถ้าจะให้เราทำงานแปลพจนานุกรมเราก็ไม่สามารถนะถ้าจะให้เรา แต่ว่าจริงๆแล้ว Magrood เป็นคนที่ทำงานได้หลายอย่างนะคะไม่เลือกงานจริงๆแล้วทำได้เกือบทุกงานยกเว้น เดี๋ยวนะมีหนึ่งอาชีพที่ Magrood รู้แน่ๆว่าทำไม่ได้ลองทายดูมาว่าลองทายกันดูค่ะว่าอาชีพอะไรที่ทำไม่ได้ที่ Magrood แบบรู้ตัวว่าทำไม่ได้ อาชีพที่ Magrood รู้ตัวว่าทำไม่ได้เลยเนี่ยนะคะมารู้ตอนที่ เริ่มทำงานล่ามใหม่ๆแล้วได้สัมผัสตอนที่ทำงานล่ามเนี่ยได้สัมผัสกับอาชีพต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาอัยการอ่ะไหนๆคุยกันละนะคะ ตืดๆ ไหนๆคุยกันละเดี๋ยวให้คำศัพท์นะคะอ๋อ <laughs> มีคนบอกว่าอาชีพรีดผ้าร้านซักรีดอันนี้ยังไม่ใช่นะคะเดี๋ยวให้คำศัพท์åklagare åklagare แปลว่าอัยการนะคะ åklagare คืออุ้ยวันนี้ได้คำศัพท์อาชีพเยอะอัยการนะอันนี้คือเห็นเขาแล้วอีกสิ่งที่ Magrood ทำไม่ได้อาชีพที่ Magrood เห็นแล้วทำไม่ได้นะคะคือคิดว่าชาตินี้ฉันไม่สามารถคือ advokat advokat แปลว่าทนายค่ะทนาย Magrood ไม่สามารถที่จะเป็นทนายได้นะคะ แล้วโดยเฉพาะเป็นทนายจำเลยเนี่ยยิ่งไม่สามารถเลยนะคะ ทั้งที่เรารู้นะเมื่อไม่กี่วันมานี้คุยกับลูกสาวเพราะว่าลูกสาวเขาบอกแม่ครูหนูบอกว่าหนูน่าจะ อาชีพทนายค่ะ Magrood เป็นไม่ได้นะคะ แล้วลูกสาวก็บอกว่าแม่ครูหนูบอกว่าโตขึ้นหนูน่าจะเป็นทนายนะ Magrood ก็เลยถามว่าทำไมล่ะ เพราะครูบอกว่าหนูเนี่ยหาช่องโหว่ คือเวลาครูพูดอะไรมาเนี่ยหนูมีรูออกของหนู หนูแบบว่าหาทางออก คือแบบแหกกฎ เขาไม่ได้แหกกฎด้วยการกระทำนะ แต่เขาจะถามว่าทำอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม ครูก็เลยบอกว่า ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเธอน่าไปเป็นทนายนะ Magrood ก็เอ็นดูครูที่นี่นะคะ แทนที่เขาจะบ่นเด็กว่าเธอชอบเถียง เขากลับบอกว่า ถ้าชอบหารูโหว่ของกฎอย่างเงี้ย เธอน่าจะไปเป็นทนาย Magrood ก็เลยบอกลูกว่าลูกอาชีพทนายเนี่ยแม่เป็นไม่ได้ เขาก็เลยถามว่าทำไม แม่ก็เลยบอกว่า คือในสมองเนี่ยถ้าคิดด้วยหัวเนี่ยนะคะ คิดได้ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องสิทธิ์ตัวเอง แม้คนที่ทำผิดกฎหมายนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องสิทธิ์ตัวเอง เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีนะคะ แต่ว่าถ้าถามใจเราเนี่ยเราทำไม่ได้ เราทำไม่ได้นะคะ ก็แค่นั้นเอง เนาะ แต่ว่าเป็นล่ามเป็นได้ เพราะล่ามเป็นกลางนะคะ ล่ามไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเข้าข้างลูกความตัวเอง เพราะล่ามไม่ได้มีลูกความ ล่ามเป็น เนื่องจากว่าอาชีพล่ามเป็นอาชีพที่ต้องเป็นกลาง ก็เลยทำได้นะคะ โอเค ทีนี้แล้วคนทางบ้านล่ะ คนที่สงสัยว่าแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าหนูชอบทำอาชีพอะไรนะคะ Magrood แนะนำ ถ้าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุข แล้วทำแล้วไม่อยากจะหยุด ทำแล้วแบบโหยหา นะคะ คิดถึงมัน เหมือนกับถ้าเราเจอคนที่เรารักน่ะ เจอหนุ่มที่เรารักหรือเจอสาวที่เรารักนะคะ แล้วเราอยากจะอยู่กับเขา อยากจะใกล้ชิดเขา โหยหาเขา ฝันถึงเขา อยู่กับเขาไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่เบื่อ อันนั้นน่ะ ถ้าเราเจออาชีพไหนที่เรารู้สึกอย่างนั้น อาชีพนั้นคืออาชีพที่เรารักนะคะ อย่างที่ Magrood รู้สึกกับงานสอน ถ้ามาถามตัวเองสอนเคยเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะคะ การสอนเนี่ย เท่าที่จำได้นะ ไม่เคยเหนื่อยนะคะ ไม่เคยเหนื่อยกับการสอนนะ แต่ว่าถ้าเกิดเครื่องมันเสียงดังอย่างเงี้ย Magrood จะเหนื่อย เพราะเครื่องมันเสียงดัง ถ้าเกิด กำลังคิดว่าเคยเหนื่อยกับการสอนไหม ยังไม่เคยนะคะ ก็มีเท่านี้ค่ะ มีเท่านี้ที่อยากจะแชร์กันนะคะ ลองถามตัวเองว่างานไหนที่เราทำแล้วเรามีความสุขกับมันมากๆนะคะ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ไม่อยากหยุดไม่อยากพักนะคะ โหยหามัน เหมือนเราโหยหาคนที่เรารัก นั่นแหละ คืออาชีพที่เรารักนะคะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่เจอ ก็ถือเป็นความโชคดีนะคะ ขอให้เราอย่าต้องไปทำอาชีพที่เราเกลียดละกัน ต่างกันนะคะว่าทำอาชีพอะไรก็ได้กับทำอาชีพที่เราเกลียด ไม่เหมือนกันนะคะ คนที่ทำอาชีพอะไรก็ได้นะถือเป็นความโชคดี แสดงว่าเรามีทางเลือกเยอะนะคะ สมัยก่อน Magrood ก็ทำอาชีพหลายอย่าง แล้วก็ชอบทุกอาชีพที่ทำ อาชีพไหนที่ Magrood ไม่ชอบ Magrood ก็ลาออก มีแค่อาชีพเดียวนะคะ มีงานที่เดียวที่ลาออก เพราะความที่เราไม่มีความสุขกับงาน เราก็ลาออก เพราะ Magrood คิดว่าชีวิตนี้แสนสั้นนะคะ วันที่ตายเนี่ยไม่อยากจะนอนแบบว่าหายใจพะงาบพะงาบแล้วคิดว่าภาพความทรงจำว่าโอ้ยฉันทนทำงานอยู่ที่นั่นได้ตั้ง5ปี ฉันทนทำงานกับคนนั้นได้ตั้งนานอย่างเงี้ย ไม่อยากมีภาพความทรงจำแบบนั้น Magrood ก็เลยลาออก แล้วก็เพราะว่าเชื่อมั่นใน วิจารณญาณของตัวเองนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆได้รักในอาชีพที่ทำนะคะ หรือทำในอาชีพที่รัก ถ้าเรายังเลือกอาชีพไม่ได้ ก็ให้รักในสิ่งที่ทำนะคะ บางคนบอกว่าพูดง่ายแต่ทำยาก ใช่ พูดง่ายแต่ทำยาก แต่ถ้าสมมุติว่าเรามองถึงประโยชน์ของสิ่งที่เราทำว่างานทุกงานที่เราทำเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น งานทำความสะอาดนะคะ เรามองถึงประโยชน์ของมันจริงๆ Magrood อยากทำอาชีพทำความสะอาดด้วยนะคะ เคยใฝ่ฝันอยากทำความสะอาดค่ะ คงจะมีความสุขเนาะ ทำคนเดียวเงียบๆ ไม่ต้องยุ่งกับใคร อย่างเงี้ย ใส่หูฟัง ฟังนู่นฟังนี่ คงจะสนุก อาชีพนวด Magrood ก็อยากทำนะคะ ได้มีสติกับมือที่เคลื่อนไหว แล้วอาชีพนวดเนี่ยนะ เป็นอาชีพที่แบบว่าเห็นผลเร็วยิ่งกว่าอาชีพสอนอีกนะคะ เพราะว่านวดเสร็จปุ๊บเนี่ย นวดเสร็จปุ๊บ ลูกค้ามีความสุขขึ้นมาทันตาเห็น งานอะไรจะมีความสุขได้เร็ว คือหมายถึงว่าเราซึ่งเป็นผู้ทำงาน ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเนี่ย เห็นผลง่ายเร็วที่สุดเนี่ย Magrood ว่าน่าจะเป็นอาชีพนวดค่ะ อาชีพนวดก็ชอบนะคะ โอเค วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ